Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้มาต่อจากเมื่อวานนะครับ ที่ผมเอาเทคนิคการทำน้อยให้ได้มากนะ ที่ผมอ่านอาจจะอ่านเจอในหนังสือ หรือว่าเอามาใช้กับชีวิตประจำวันคุยกับผู้คนต่างๆนะแล้วก็คิดว่ามัน work เนาะเพราะว่าเอามาใช้เองทั้งหมดเลย ก็เลยอยากมาแบ่งปันนะ เมื่อวานก็พูดไปตอนแรกแล้วนะครับ วันนี้มาต่อเป็นตอนที่สองนะ คือเวลาเราพูดถึงการจัดลำดับความสำคัญเนาะว่าตามหลักการง่ายๆเนาะ เราควรทำสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก่อน นะแล้วถ้ามีเวลาเหลือค่อยทำสิ่งที่สำคัญน้อยลงมา ผมว่าหลายคนก็เข้าใจหลักการนี้แต่ว่าคำถามที่ มักจะมีก็คือเราจะรู้ได้ไงว่าเรื่องไหนสำคัญเนาะ ผมว่าเป็นคำถามที่ดีมากครับ คำตอบของผมคือว่าเราจะไม่รู้หรอกว่าเรื่องไหนสำคัญถ้าเราไม่มีเป้าหมาย ถ้าไม่มีเป้าหมายเนี่ยมันทำอะไรก็ได้ถูกป่ะ แล้วถ้าเกิดเราบอกว่าทุกอย่างสำคัญเท่ากันหมดเนี่ยแปลว่าเราไม่มีอะไรสำคัญเลยนะ คือ priority ไม่มีเลยนะ ผมยกตัวอย่างชีวิตผมให้ฟังนะครับ ตอนที่ผมมีเป้าหมายว่าผมอยากเป็นศาสตราจารย์ ตอนนั้นเนี่ยมันชัดเจนมากว่าการเป็นศาสตราจารย์เนี่ยใน บรรดากิจกรรมที่ทำเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำวิจัย คือเขาไม่ได้มานั่งดูนะว่าเอออาจารย์สอนปีนึงกี่ชั่วโมงนะไม่เกี่ยว เขาไม่ได้นั่งมานั่งดูนะว่าเออ เป็นที่ปรึกษากี่ที่ไม่เกี่ยว เขาดูผลงานวิจัยของผมว่าผมทำวิจัยตีพิมพ์ที่ไหนยังไง พอเรารู้แล้วเรามีเป้าหมายแล้วว่าเราจะเป็นศาสตราจารย์เนี่ย การจัดลำดับความสำคัญง่ายเลย ผมไม่ได้แปลว่าผมเลิกสอนเลยนะแต่ผมรู้ว่า สิ่งที่ผมควรต้องทำคือทำวิจัย เพราะนั้นช่วงนั้นเนี่ยเล่าให้ฟังฮะ ถ้าเป็นการบรรยายข้างนอกเนี่ยผมทำน้อยมากผมทำน้อยมาก ถ้าเป็นเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาเนี่ยแทบไม่ได้ทำเลยเพราะผมรู้ว่าเรื่องพวกนี้มันกินเวลาผม ถ้าผมสอนข้างนอกเป็นที่ปรึกษาเต็มไปหมด งานวิจัยมันก็ไม่ออก ง่ายๆแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าเรายังรู้สึกว่าเออจัดลำดับไม่ค่อยถูกเนี่ยถามเราก่อนว่าเป้าหมายเราคืออะไร เป้าหมายอยากเป็น manager คุณเลือกเลยว่าการที่จะได้เป็น manager เนี่ยสิ่งไหนส่งผลเยอะสิ่งไหนส่งผลน้อย พยายามใช้เวลากับสิ่งที่ได้ผลเยอะก่อน หรือในชีวิตประจำวันนะ ผมอยากรวยครับอาจารย์ ก็ลองคิดว่ากิจกรรมในแต่ละวันน่ะ อะไรที่จะทำให้เรารวยมากขึ้น ผมไม่ได้บอกว่าต้องทำสิ่งนั้นอย่างเดียวนะ อันเนี้ยทำธุรกิจทำงานเนี่ยจะทำให้เรามีรายได้มาก ก็ดูซีรีส์น้อยลงหน่อย เพราะว่าดูซีรีส์เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้น แต่ในทางกลับกันนะ ถ้าคุณมีเงินเยอะแล้ว แต่คุณมีปัญหาเรื่อง burnout ปัญหาเรื่องสุขภาพ priority ของคุณอาจจะคือการดูซีรีส์นะครับ หยุดพักบ้างนะครับ ทำงานน้อยลงหน่อย เพราะคุณยังขืนทำงานต่อไปแบบนี้เรื่อยๆเนี่ย คุณมีปัญหาสุขภาพหนักขึ้นเรื่อยๆแน่ เพราะว่า priority คุณเป้าหมายคือคุณมีสุขภาพดีใช่ไหม เพราะว่าเงินมันมีอยู่แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นลองลองพิจารณาดูดีๆครับว่า เป้าหมายคุณคืออะไร แล้วคุณจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญ อีกเรื่องที่จะช่วยเราได้มากนะครับ ในการทำน้อยให้ได้มากเนี่ย คือการรู้จักพลังของชีวิตเราครับ คือในหนึ่งวันเนี่ย อันนี้ก็เราก็เคยคุยกันแล้วนะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ผมมักจะใช้อยู่เสมอ ในหนึ่งวันเนี่ย เราจะมี energy level คือระดับของพลังงานแตกต่างกัน คนส่วนใหญ่รวมทั้งผมด้วย แต่ว่าไม่ได้ทุกคนนะ ต้องพูดก่อน คือเราจะมี energy สูงตอนเช้า ตอนเช้าหลังจากที่คุณนอนหลับแล้วเพิ่งตื่นมาเนี่ย คุณจะ fresh เวลานั้นคือเวลาผมเรียกว่าเป็นเวลา prime time หรือจะเรียกว่าเวลาทองก็ได้นะ เวลาพวกนี้เอางานที่ยากที่สุด งานที่ต้องใช้พลังเยอะที่สุดมาทำช่วงนั้นนะแต่แต่เน้นนะต้องเป็นงานที่สำคัญนะไม่ใช่ใช้พลังเยอะ แต่ว่าทำไปก็ไม่มีความหมายไม่สำคัญอะไรก็ก็ไม่ควรนะคือคือต้องกรองมาก่อนแล้วคือไม่สำคัญในคุณเอาไว้ที่หลังอยู่แล้ว แต่ว่ามันใช้พลังเยอะมากยกตัวอย่างในวิชาชีพผมนะงานวิจัยเนี่ยใช้พลังเยอะมาก เพราะฉะนั้นผมจะใช้ตอนเช้าทำวิจัย มันดียังไงครับทำน้อยได้มากไงครับ งานวิจัยเนี่ยตอนเช้าเนี่ยสมมติต้องแก้ paper เนี่ย ผมว่าใช้เวลา สามสิบ นาทีแก้จบเลย เพราะพลังมันเยอะสมองมันแล่น แต่ถ้าเกิดผมไม่ทำนะ ผมตอนเช้าผมดันไปเอางานที่มันไม่ต้องใช้พลังเยอะมาทำเช่น ตอบอีเมล ตอบไปเถอะ เสร็จปุ๊บ เริ่มทำวิจัยตอนประมาณหกโมงเย็น ซึ่งหลังจากสอนกลับมาเหนื่อยๆ สมองไม่แล่น เชื่อไหมงานเดียวกันเนี่ยที่ตอนเช้าทำสามสิบนาทีอะตอนเย็นทำสามชั่วโมงฮะเราจะพบว่าเนี่ยไม่เสร็จสักทีงานไม่เสร็จสักที เพราะคุณใช้จังหวะเวลาผิดประเภทไง เวลาที่สมองแล่น เวลาที่เป็น prime time เป็นเวลาที่คุณ fresh ที่สุด คุณกลับเอาอีเมลมาตอบ แต่ถ้าเกิดคุณเอางานวิจัยมาทำแป๊บเดียวเสร็จ สามสิบ นาที อีเมลไปตอบตอนเย็นก็ได้ ไม่ต้องใช้พลังเยอะ โน้ตบางคนอาจจะสมองแล่นตอนเย็นตอนกลางคืนนะ ตอนเช้างัวเงียมากเลยอาจารย์ไม่มีพลังเลย ก็ลองดูว่าพลังช่วงไหนเยอะ เอางานที่ยากและสำคัญมาทำอ่ะมาดูเทคนิคถัดไปนะครับที่ผมใช้และ work นะครับ ผมกำลังจะเชียร์ว่ามันมีกิจกรรมหนึ่งที่มันทำให้คุณได้งานมากโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับ หลายคนบอกมีด้วยเหรอ มันมีด้วยเหรอที่จะทำให้คุณทำงานได้เยอะขึ้นทำน้อยให้ได้มากเนี่ย โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรมากเลย มีครับ คืออะไรรู้ป่ะครับ คือการนอนครับ ผมมาตกผลึกหลังจากอายุ สี่สิบ บวกมาแล้วครับ ยิ่ง ห้าสิบ บวกนี่ยิ่งเห็นชัดเลยครับ ผมอยากจะพูดว่ายิ่งนอนยิ่ง productivity เพิ่มขึ้นนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าอาจารย์มันนอนแล้วมันจะ productivity เพิ่มขึ้นได้ไง คุณอาจจะเคยคิดว่าการทำงานวันละ ยี่สิบ ชั่วโมง จะได้งานมากกว่าการทำงานวันละ แปด ชั่วโมง เพราะว่าอะไร เพราะมันได้เวลาเพิ่มตั้ง สิบสอง ชั่วโมงจริงไหม จริงถ้าคุณทำงานแค่วันเดียว ผมพูดแบบนี้เสมอ จริงถ้าคุณทำงานแค่แค่วันเดียว แต่ไม่จริงเลยถ้าคุณทำงานต่อเนื่องแล้วปกติเคสเราเราไม่ทำแค่วันเดียว เราทำต่อเนื่อง อ่ะสมมุตินะ คุณทำงาน แปด ชั่วโมง คุณได้งาน แปด หน่วยแล้วกัน เอาง่ายๆ งาน แปด หน่วย นี่เคส A นะ แล้วคุณก็ไปนอน คุณไปพักผ่อนไปนอน เคส B คือคุณทำงาน ยี่สิบ ชั่วโมง คุณได้งาน ยี่สิบ หน่วย จริงๆ มันไม่ได้ ยี่สิบ หน่วยด้วยนะ เพราะว่าช่วงที่มันดึกๆ แล้วคุณจะงานคุณจะ productivity ตกแล้ว เพราะคุณเหนื่อยแต่ผมให้เลยอะผมให้ ยี่สิบ หน่วยเลย อ้าว งั้น ยี่สิบ ชั่วโมงก็ได้งานเยอะกว่าสิ ถ้าวันเดียวใช่ แต่มันเอฟเฟกของการอดนอนนะมันจะส่งผลต่อวันรุ่งขึ้น คุณทำงานวันละ แปด ชั่วโมง คุณได้งาน แปด หน่วย วันรุ่งขึ้น คุณก็ยังได้ แปด หน่วย รวมกันเป็น สิบหก หน่วยแล้วนะ รวมกันเป็น สิบหก หน่วยแล้วนะ คุณทำงาน ยี่สิบ ชั่วโมง วันรุ่งขึ้นคุณทำ ยี่สิบ ชั่วโมง ผมรับประกันเลยคุณไม่ได้ ยี่สิบ หน่วยเหมือนเดิมแล้ว เพราะคุณทั้งง่วงทั้งเครียดทั้งเหนื่อย คุณอาจจะได้แค่ สิบ หน่วย ยี่สิบ ชั่วโมงนะ แต่ได้มาแค่ สิบ หน่วย เอาก็ยังมากอยู่ดีนี่ สามสิบ หน่วยนะ สองวัน สามสิบ หน่วย เมื่อกี้ สอง วันแค่เท่าไหร่ สอง วันแค่ สิบหก หน่วยเอง แปด แปด เข้าวันที่สาม คุณทำงาน แปด ชั่วโมงคุณเฟรชอยู่แล้วครับ อีกวันนึงคุณก็ได้ แปด หน่วย ตอนนี้คุณสะสมได้ ยี่สิบสี่ หน่วยแล้วนะ แปด สาม ยี่สิบสี่ นะ ยี่สิบสี่ หน่วย แต่คุณทำงาน ยี่สิบ ชั่วโมงมา สอง วันแล้วอะคุณนอนวันละ สี่ ชั่วโมงมา สอง วันแล้วอะวันที่ สาม คุณทำงาน ยี่สิบ ชั่วโมงอีก แต่คุณได้ ห้า หน่วย ตอนนี้คุณคุณคุณสะสมนะ ยี่สิบ บวก สิบ บวก ห้า เป็นเท่าไหร่ สามสิบห้า หน่วย คุณลองเห็นภาพแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ วันที่สี่ทำอีกแปดชั่วโมง คนแรกเนี่ยที่นอนเต็มที่อ่ะคุณได้วันละแปดชั่วโมงอ่ะแปด สี่ สามสิบสอง แต่วันที่สี่คนที่สองเนี่ยทำงานยี่สิบชั่วโมงอ่ะอาจจะได้แค่หนึ่งหน่วยละ เพราะคุณอดนอนมา สี่วันติดละ คือคือคุณทำงานเละเทะเลยอ่ะเบลอผิด เผลอๆจะติดลบด้วยฮะทำผิดแล้วต้องมาทำใหม่อ่ะแต่ผมให้หนึ่งหน่วยเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกคุณได้ยี่สิบวันที่สองคุณได้สิบวันที่สามคุณได้ห้า สาม ห้าวันที่สี่คุณได้อีกหนึ่ง สามสิบหก เข้าวันที่ห้า คนที่นอนเยอะ แปด ห้า สี่สิบได้ได้แปดหน่วยทุกวันสม่ำเสมอ คุณสี่สิบแล้วนะ ส่วนคนที่ไม่ได้นอนมาห้าวัน วันนี้ห้าศูนย์เลย เละเทะเลย อาจจะติดลบด้วยอย่างที่บอกทำผิดทำใหม่อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยห้าวันคุณโดนแซงแล้ว การอดนอนติดติดกันทุกวันเนี่ย productivity ในภาพรวมเนี่ยไม่ต้องไกลฮะเมื่อกี้ผมคำนวณดูเล่นๆเนี่ยยกยกตัวอย่างเมื่อกี้ห้าวันก็โดนแซงแล้วครับ วันเดียวอ่ะดูดูจะดูจะนำครับแต่ระยะยาวคุณแพ้แน่ เพราะฉะนั้นอยากมี productivity ที่ดีต้องนอนให้พอ สำหรับผมเนี่ย คำว่านอนพอแปลว่านอนแล้วตื่นเองโดยที่ไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุก มันจะมีความ fresh การเอาเวลานอนไปแลกกับการทำงานเนี่ย ใน long term ไม่คุ้มแน่ๆ นี่ไม่ได้นับเรื่องสุขภาพด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดไอ้คุณอดนอนแบบนั้นเป็นระยะนานนะ สุขภาพกายคุณพัง คราวนี้คุณเป็นโรคเลยคราวนี้คราวนี้ยากเลยคราวนี้ ชีวิตยากเลยแล้วสุขภาพมันพังบางทีมันกู้คืนไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุขภาพจิตเสียอีก burnout ลาออกคือเป็นอีกเรื่องหนึ่งฮะ อยากทำน้อยให้ได้มากนอนครับ ข้อแปดครับ ที่เป็นเทคนิคที่แปดต่อเนื่องมาจากเมื่อวานนะ คือเวลาเราจะทำน้อยให้ได้มากเนี่ยถ้าคุณเอาทุกอย่างมารวบ ทำด้วยตัวคุณเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณทำได้แค่ limit หนึ่งอะ เมื่อกี้ผมบอกแล้วมันมีเวลานอนไงอาจารย์แล้วทำแปดชั่วโมงเงี้ยนะแล้วผมจะไปเมื่อไหร่ผมจะไปถึงเป้าหมายรวยร้อยล้านเนี่ย อันนี้คุณต้องหา กองทัพมาช่วยคุณคำว่ากองทัพคือการ delegate งาน delegate งานคือการแบ่งงานให้คนอื่นทำถ้าเป็นสมัยก่อนคุณก็ต้องหาคนมาช่วยทำงานคุณเนี่ยอย่างอย่างผมยกตัวอย่างนะ ผมเขียนหนังสือเนี่ย ผมจะ delegate งานที่ไม่เกี่ยวกับการเขียนออกหมดเลยผมเขียนเองนะครับ ไม่เกี่ยวกับการเขียนเช่น ออกแบบปกคนอื่นเก่งกว่าผมผมยอมจ่ายเงิน ตรวจคำผิด พิสูจน์อักษร edit คำพูด ผมให้ professional ทำ เขาเก่งกว่าผม พิมพ์หนังสือผมให้โรงพิมพ์ทำผมไม่มานั่งซื้อเครื่องพิมพ์พิมพ์เองหรอก การที่ผม delegate งานออกไปพวกนี้คือกองทัพของผม มันทำให้ผมเขียนได้ปีหนึ่ง สามสี่ เล่ม เพราะอะไรเพราะว่ามันมีคนช่วยไง เพราะมีคนช่วยไง ถ้าผมไม่มีคนช่วยอ่ะ ปีหนึ่งเล่มหนึ่งก็กลืนเต็มกลืนแล้ว เพราะผมอาจจะใช้เวลาเขียน สาม เดือน ออกแบบปก สาม เดือนเพราะทำไม่เป็นทำแล้วไม่สวยทำทำแล้วทำอีก ตรวจรูปเล่มเข้าโรงพิมพ์ สาม เดือน พิมพ์อีกพิมพ์เองอีก สาม เดือนอะไรเงี้ยคือคือมันมันมันไม่ไหวอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย delegate งานจะทำให้ผมออกหนังสือได้เยอะขึ้นมากขึ้น แต่ก่อนต้อง delegate ไปที่คน เดี๋ยวนี้มีคนที่เก่งมากๆมาช่วยเรา เอ ไอ ครับ ผมยังเขียนเองนะ เพราะว่าการเขียนคือความสุขแล้วมันก็คือ core ของผม core คือเรื่องที่สำคัญของผม แต่เดี๋ยวนี้ เอ ไอ ทำเรื่องอื่นๆได้ดีมากๆ ออกแบบเดี๋ยวนี้สวยงาม ทำทุกอย่างเกือบจะแทนมนุษย์ได้เกือบหมดเลย งานที่ตรวจคำผิดเนี่ยผมไม่ต้องไปจ้างคนละ เอ ไอ ตรวจปุ๊บเดียวเร็วเร็วกว่าคนเยอะครับ cost ต่ำกว่าคนเยอะด้วย สิ่งพวกนี้มันคือตัวคูณของความพยายามครับ อ่ะ มาถึงอีกหนึ่งเทคนิคนะครับสำหรับคนที่อยากทำน้อยให้ได้มาก แต่ว่ามันไปเจอสิ่งที่ยากที่จะสำเร็จ เราจะทำยังไงให้เราสำเร็จ เพราะว่าคือคือโลกเรามันไม่ใช่แบบทำครั้งแรกสำเร็จเลยอะคราวนี้จะทำยังไง แต่ในเรื่องนี้มันยากเลยนะอาจารย์ ผมก็อยากทำแหละ เพราะส่วนใหญ่เรื่องที่สำเร็จยากก็มักจะเป็นเรื่องที่มันมี benefit เยอะเนาะหลักการครับทำบ่อยๆครับ ต้องทำบ่อยๆ ในเรื่องนั้น เราทำทุกเรื่องบ่อยๆ ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเราที่เราคุยกันเมื่อวานนะ เราต้องโฟกัสเรื่องที่สำคัญ คราวนี้ผมยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าอันนี้โอกาสสำเร็จแค่ สิบเปอร์เซ็นต์โอกาสล้มเหลว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณทำแค่หนึ่งครั้งเนี่ยล้มเหลว โอกาสล้มเหลวสูงมากครับ แต่พอคุณทำสองครั้งนะทำครั้งแรกไม่ work ทำครั้งที่ สอง โอกาสที่คุณจะไม่ work สองครั้งติดกันเนี่ย คือครั้งหนึ่งล้มเหลวมัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์สองครั้งติดกันคณิตศาสตร์ธรรมดาคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คูณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แปลว่าเหลือ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ สังเกตไหมครับทำครั้งเดียวล้มเหลว เก้าสิบ ทำสองครั้งติดกันโอกาสจะล้มเหลวทั้งครั้งแรกและครั้งที่ สอง จะเหลือ แปดสิบเอ็ด หายไป เก้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ถ้าคุณทำเจ็ดครั้งติดกัน โอกาสที่จะล้มเหลวทั้งหมดเนี่ย เอา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคูณกัน เจ็ด ครั้งเนี่ย มันจะเหลือแค่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แปลว่าถ้าอะไรที่ทำครั้งเดียวโอกาสล้มเหลว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำแต่ละครั้งโอกาสล้มเหลว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณทำเจ็ดครั้งติดกันเนี่ยโอกาสที่จะล้มทั้งหมดเนี่ย น้อยกว่าที่จะสำเร็จแล้วนะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดคุณทำติดกันยี่สิบสองครั้งอ่ะคุณเอา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือแต่ละครั้งโอกาสล้มเหลว สูงมากแต่คุณทำติดกันยี่สิบสองครั้งโอกาสจะล้มเหลวทั้งหมดเนี่ยต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะแปลว่าคุณมีโอกาสสำเร็จสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการคือทำบ่อยๆดังนั้นเวลาคุณจะทำอะไรที่มันโอกาสสำเร็จน้อยเนี่ยแล้วคุณอยากทำให้สำเร็จนะ คุณต้องทำให้การล้มแต่ละครั้งอ่ะคุณลุกขึ้นมาใหม่ได้ คุณคุณนึกภาพ เวลาคุณขี่จักรยานอ่ะมันไม่มีใครจับจักรยานตอนเด็กๆเนาะครั้งแรกแล้วขี่ได้เลยหรอกมันต้องล้ม แต่พอล้มเสร็จปุ๊บคุณก็จับขึ้นมาขี่ใหม่ แล้วคุณก็จะเรียนรู้จากการล้มครั้งแรกว่าอ๋อขี่ช้าไปมันจะล้มคุณต้องขี่เร็วกว่านี้หน่อยพอขี่ใหม่ล้มอีกขี่เร็วไป อ๋อเร็วเกินไป คุณคุณจับล้มลุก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 แป๊บเดียวคุณขี่เป็นเหมือนว่ายน้ำอ่ะ ไม่มีใครกระโดดลงน้ำแล้วว่ายฟรีสไตล์ได้เลยนะครับ คุณว่ายเสร็จปุ๊บมีสำลักน้ำมั่งอะไรมั่งคุณเรียนรู้ว่าเอออ้าปากเร็วเกินไปมันสำลักน้ำอ้าปากช้าไปมันก็ไม่ได้หายใจอะไรเงี้ย เดี๋ยวสักพักคุณจะว่ายเป็นลอยตัวได้ว่ายเป็นอะไรเงี้ย ประเด็นคือคุณอย่าไปขี่จักรยานทางด่วนนะฮะล้มเสร็จรถชนเลยนะคุณจะคุณจะล้มได้ครั้งเดียวนะคุณอย่าไปว่ายน้ำในมหาสมุทรที่คลื่นใหญ่ๆครับจมปุ๊บลงใต้ทะเลเลยนะไม่ได้ฮะ ขี่จักรยานขี่แถวหมู่บ้านไม่ค่อยมีรถล้มไม่เป็นไรใส่พวกสนับแข้งสนับเข่าสนับมือสนับศอกอะไรที่ล้มแล้วมันไม่เจ็บอ่ะ คุณล้มได้บ่อยๆหรือคุณไปที่สระว่ายน้ำตื้นๆคุณจมก็ไม่เป็นไรสำลักน้ำนิดหน่อยคุณก็ลุกขึ้นมาว่ายใหม่ได้ใช่ปะ ทำธุรกิจเหมือนกันนะก็อย่าไปแบบโอ้โห กู้หนี้ยืมสินขายบ้านขายรถ ทำครั้งเดียวเจ๊งแล้วอีกอีกสิบปีเจอกันอะไรเงี้ยมันก็มันก็โอกาสสำเร็จก็น้อยนะ เรื่องสุดท้ายที่จะทำให้เกิดทำน้อยให้ได้มากคือการให้ จริงๆการให้เนี่ยนะ ไม่ใช่ให้แล้วหวังผลนะ แต่มันเหมือนพี่โจ้ธนาเธียรอัจฉริยะเคยมาพูดแล้วก็พูดในหลากหลายเวทีด้วยแต่ใน ในเอ่อ ซี อี โอ Vision เนาะใน เอ็ม บี เอ ธรรมศาสตร์เนี่ยพี่โจ้บอกว่าการให้เหมือนการปลูกต้นไม้ คือคุณยังไม่ต้องหวังว่าต้นไม้นี้มันจะให้ผลอะไรคุณไม่ต้องคุณปลูกไปเรื่อยๆฮะแล้วเดี๋ยววันนึงคุณมีป่า แล้วมันจะช่วยชีวิตคุณดีขึ้นหลายเท่า แต่มีเคล็ดลับนิดเดียวคือให้ต้องให้กับคนที่เขาเป็นผู้ให้ด้วยกัน มันจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันถ้าคุณไปให้คนที่เขาจ้องเอาเปรียบคุณนะคุณจะโดน สูบจนหมดเนื้อหมดตัวต้องระวังเรื่องนั้นด้วยนะครับ ก็หลักการพวกนี้เนาะผมเอามาฝากแล้วกันเผื่อจะเป็นประโยชน์ในการทำงานในการใช้ชีวิตยิ่งช่วงที่มันเครียดเบิร์นเอาท์ โอ้ยหลายๆเรื่องรุมเร้าเข้ามาเนี่ยผมก็อยากที่จะลองเอาเทคนิคทำน้อยให้ได้มากของผมเองนะคำว่าของผมผมไม่ได้คิดเองทั้งหมดระบบอ่านหนังสือผมเอามา คุยกับคนที่เขาเป็นผู้รู้เรื่องนี้ แล้วก็เอามาใช้กับตัวเองมาตลอดนะครับ แล้วมัน work เนี่ยก็อยากนำมาฝากนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.